เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
แม่คะแม่น้องหงอยากกินฟักทอง
อยากกินฟักทองต้องเข้าป่า
ไม่ต้องเข้าป่าหรอกแม่ นี่ต้นฟักทอง
โอ้ฟักทองมันเป็นต้นแบบนี้เลยเหรอวะฉันนึกว่ามันเป็นไม้เลื้อยซะอีก
มันอาจจะเลื้อยขึ้นไปอยู่บนนั้นก็ได้นะแม่
เหรอลูกแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหมู่บ้านนี้มันกาวว่าแต่จะเอาฟักทองไปทำอะไรดีล่ะน้องหงอยากกินเมนูไหนบอกแม่มาเลย
ฟักทองต้มเฉยๆนี่แหละแม่ น้องหงอยากกินแนวฟักทองต้มฟักทองนึ่ง
โหกินง่ายเนาะลูกเรา
เอาจิ้มน้ำตาลหน่อยหนึ่งก็อร่อยเลยแม่
เอางั้นเลยใช่ไหมอ่ะได้จ้ะสรุปมันเป็นของหวานเอ๊เดี๋ยวนะว่าแต่แม่จะเอายังไงเนี่ยวันนี้แม่ใส่กระโปรงมาปีนต้นไม้ไม่ได้ซะด้วยสิน้องหงควบคุมแรงโน้มถ่วงได้นี่ทำให้ฟักทองมันตกลงมาไม่ได้เหรอ
มันก็จะโค่นลงมาทั้งต้นเลยนะแม่ เพราะว่าฟักทองมาเชื่อมกับต้นไม้อยู่ หนูไม่สามารถจะแยกชิ้นส่วนมันได้
ยังไงนะเหมือนกับว่าถ้าจะทำให้เส้นผมแม่ลอยเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าแม่ลอยทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกันอยู่ ต้องให้เส้นผมแม่ขาดออกมาก่อน
อ๋อเข้าใจแล้วควบคุมได้เป็นอย่างๆเอองั้นน้องหงก็ถล่มต้นไม้ลงมาเลยสิต้นฟักทองน่ะ
เอางั้นเลยใช่ไหมแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พูดเล่นนี่มันต้นฟักทองหน้าบ้านใครก็ไม่รู้
นั่นใช่เจ้าของบ้านไหมคะแม่ ฉันเก็บได้ตามสบายครับ แต่ว่าอย่าโค่นต้นฟักทองผมนะ
โหเจ้าของบ้านจริงๆด้วยว่ะแล้วมันไปนั่งทำอะไรบนนั้นเห็นตอนแรกฉันนึกว่าบ้านผีสิง
งั้นเดี๋ยวน้องหงเหาะไปเก็บเองดีกว่า
เฮ้ยน้องหงไม่ได้อย่าพึ่งน้องหงยังควบคุมพลังไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวลอยไปไหนก็ไม่รู้น้องหงทำให้แม่ลอยไปเก็บดีกว่า
งั้นได้เลยค่ะ
เอาลูกนี้ใช่ไหมน้องหง
ค่ะแม่เอาลูกนั้นแหละ
โอเคได้เลยเจ้าฟักทองต้ม
เอ๊ะสมุดอะไรอ่ะ
น้องหงเอาแม่ลงได้แล้ว น้องหงเอาแม่ลงได้แล้ว
แม่คะแม่ น้องหงเจอหนังสือแปลก
เอาแม่ลงไปก่อน
ลงมา หนังสือนี้อ่านว่าอะไรคะแม่
อุ้ยเดี๋ยวนะน้องหงแป๊บหนึ่งแม่จุก
หนูน่ะอ่านออกหน่อยเดียวแค่อะไรต้องห้ามต้องห้าม
อุ้ยเครื่องในฉันยังอยู่ดีไหมเนี่ยไหนน้องหงแม่ดูดิ เวทมนต์ต้องห้ามตีพิมพ์เมื่อปีพศ หนึ่ง โหพศหนึ่งหนังสือเล่มนี้นี่ประมาณ สองพัน กว่าปีแล้วนะน้องหง
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอแม่ ใครเป็นคนเขียนน่ะ
เฮ้ยไม่รู้สิลักษณะเหมือนจะไม่ได้ตีพิมพ์ด้วยเครื่องจักรอะไรเลยนะน่าจะแบบว่าตีพิมพ์ด้วยเวทมนต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะสมัยนั้นยังไม่มีเราแบบนี้น้องหงไปเอามาจากไหนเหรอ
เห็นมันวางอยู่ใต้ต้นฟักทองค่ะแม่
แล้วมันมาอยู่ใต้ต้นฟักทองได้ไงฮึแต่ว่าไปนี่อายุมากกว่าเอ้เทพปีศาจอีกละมั้งเออถามเทพปีศาจดูดีกว่าเนาะน้องหงเนาะ
ค่ะแม่หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
เทพปีศาจเทพปีศาจมานี่หน่อย เทพปีศาจเอ้ยเทพปีศาจ อ้าวทำไมไม่มาวะเห็นปกติไม่ต้องเรียกก็โผล่ไปนั่นมานี่
แม่คะเห็นพี่เป็ดบอกว่าล่าสุดถ้าจะเรียกเทพปีศาจต้องเห่านะ
ฮะต้องเห่าเลยเหรอเอองั้นช่างมันเถอะไม่ต้องเรียกมันหรอกไหนขอแม่ดูหน่อยมันเขียนว่าไงบ้างน่าสนใจไหม
ค่ะแม่
เวทมนต์ต้องห้ามบทที่สองร้อยสามสิบสองโอ้โหทำไมมีหลายบทจังวะ
มันคือบทอะไรล่ะแม่สองร้อยสามสิบสอง
เปลี่ยนเลือดเป้าหมายเป็นน้ำมันมีประโยชน์ในการลอบฆ่าเป้าหมายที่ต้องทำงานสัมผัสกับไฟและความร้อน น้องหงเก็บหนังสืออะไรได้เนี่ยน่ากลัวชิเป่งโอ้ยตายตายตายสมแล้วที่เป็นเวทมนต์ต้องห้าม บทสองร้อยสามสิบสามคืออะไรนะทำให้เส้นผมของเป้าหมายกลายเป็นงูพิษ
แม่หนูกลัว
อย่าว่าแต่น้องหงเลยแม่ก็กลัวเฮ้ยนี่มันของจริงหรือเปล่าวะหรือมีใครเขียนเล่นๆไหมเนี่ยเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีวิธีการใช้เวทมนต์ด้วย
แบบไหนล่ะแม่
เปลี่ยนผมเป้าหมายให้เป็นงูพิษวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังนี้หนึ่งลำไส้ของไส้เดือน
ลำไส้ของไส้เดือนเหรอแม่จะมีใครมองเห็นไหมเนี่ย
โหวัตถุดิบแปลกๆอันต่อมาก็คือ กางเกงในของผู้ชายอายุแปดสิบที่เกิดวันอังคารอันสุดท้ายคือเกล็ดงูเขียวที่โดนเพื่อนๆรังเกียจ เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่างูตัวไหนมาโดนเพื่อนๆรังเกียจ
โหแม่ถ้าเกิดว่าวัตถุดิบมันหายากขนาดนั้นหนูว่าไม่ไม่น่าจะมีใครใช้ได้นะ
เออแม่ก็ว่างั้นแหละงั้นก็ถือได้ว่าหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะปลอดภัยแหละถึงเวทมนต์แต่ละอย่างมันจะน่ากลัวก็เหอะแต่ไม่มีใครใช้ได้หรอกน้องหงเอาไปเล่นซะไปเรากลับบ้านไปกินฟักทองกัน
ค่ะแม่ ได้ฟักทองกันแล้วสินะตุ๊กแกเฮ้ย
เสียงอะไรวะนั่นน่ะ
เอาอะไรวะเรียกข้ามาแท้ๆก็บอกแล้วว่าเรียกคราวนี้ให้เห่าเป็นเสียงหมา
ผมไม่ได้เรียกคุณ
ฮะจริงดิอ้าวแล้วใครเรียกวะสงสัยจะเข้าใจผิดเรียกรถพญายมให้ด้วย ดูดวงจ้าดูดวงแม่นๆรับรองว่าแม่นกว่าเดิมหน่อยนึง
โอ้โหดูดวงแม่นไหมฉันไม่สนใจหรอกแต่ที่สนใจก็คือป้ามาตั้งโต๊ะหน้าบ้านฉันทำไมวะ
แม่ดูดวงดูดวง
ไม่ต้องไม่ดูหรอกน้องหงเผยเจอไร้สาระ
ขอตั้งโต๊ะทำมาหากินแป๊บหนึ่งจ้ะ
แป๊บหนึ่งก็ไม่ได้เว้ยย้ายไปตั้งที่อื่นเลยไปกลางถนนก็ได้
กลางถนนก็โดนรถเหยียบสิจ๊ะพูดมาได้ไม่สงสารคนแก่เลย
ป้านั่นแหละสงสารฉันไหม
ป้ารู้ดีว่าเธอน่ะอาจจะยังไม่เชื่อว่าดูดวงแม่นเดี๋ยวจะโชว์อะไรสักเล็กน้อยอืม ดูจากสายตาป้าแล้วนะ
อะไรอะไรพูดให้มันดีๆนะคะไม่งั้นเจอฟักทองลอย
ชาติก่อนน่ะเธอเป็นเจ้าหญิงของกษัตริย์เปรูเปรูดุปกา
ประเทศอะไรวะนั่น
ความงามของเธอก็ส่งผลมายังชาตินี้ด้วยชาตินี้เธอก็เลยเกิดมาหน้าตาสวยไง
ไอ้ยะ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งดั่งไข่มุกใต้แสงเทียนเป็นคนที่เกิดมามีเสน่ห์มีอำนาจวาสนาสูงศักดิ์
ไอ้ยะ
รูปร่างหน้าตาที่สวยงามของเธอเนี่ยมาจากบุญกุศลตั้งแต่ชาติปางก่อนล้วนๆนะมันล้นจนส่งผลถึงชาตินี้และชาติต่อๆไปด้วยเธอน่ะเป็นคนมีบุญ
โอ้ว้าวตาเถน
แม่ใจเย็นๆแม่เป็นไงบ้างจ๊ะ
ป้าคนนี้ดูดวงแม่นว่ะ
แม่แม่หลงกลแล้ว
น้องหงดูดวงไหม
บอกแล้วดูดวงแม่นๆนี่ตั้งโต๊ะดูดวงหรือว่าตั้งโต๊ะชมแล้วมาตั้งได้ถูกบ้านซะด้วยมามาเชิญนั่งก่อนจ้ะ
โอ้ยเหมือนมีแรงดึงดูด
โถแม่
โถป้าฉันก็พูดไปงั้นแหละใครจะไปเชื่อ
ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งมีออร่านะคะเนี่ย
โอ้ยแม่นอะ
เอาอีกแล้ว
แต่น่าเสียดายนะป้าฉันไม่ค่อยว่างจะไปต้มฟักทองให้น้องหงกิน
อ๋อลูกเธอชอบกินฟักทองเหรอเอ้ยน่ารักดีกินง่ายอ่ะว่าแต่ค่าตอบแทนล่ะ
ค่าตอบแทนค่าตอบแทนอะไรวะ
ค่าดูดวงไงค่าหมอค่าครู
อ๋อได้ค่าครูใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ค่าครูแบบนั้นไม่ใช่ฆาตกรรม
อ้าวว่าจะจัดให้สักนัดสองนัด
คุณตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวใจะเย็นๆยายฉันพูดเล่น
ว้ายเอาปืนมาจ่อหน้าแล้ว
ฉันไม่ได้จะยิงฉันบอกว่าฉันพูดเล่น
จ้าจ้ะพูดเล่นก็พูดเล่น
เชื่อแน่นะ
แน่ที่สุดเชื่อมากเลย
ฮ่าค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยเอาไงดีนะค่าตอบแทนไม่อยากจะให้ตังค์เลยน้องหงเดี๋ยวแม่จะแบ่งฟักทองให้ยายแกไปนะค่าครู
ไม่เอาแม่หนูอยากกินฟักทองหนูอยากกินทั้งลูก
เอางานเข้ายังไงดีล่ะแม่ไม่อยากจะให้ตังค์ยายแกซะด้วยสิ
เออที่จริงไม่ต้องแล้วก็ได้นะยังหลอนอยู่
ไม่เป็นไรป้าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ
ยิ่งไม่อยากได้ไปกันใหญ่เลย แม่เอาสมุดนี้ให้ยาย
ฮะเอาจริงเหรอน้องหงน้องหงเก็บได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ดีกว่าต้องเสียฟักทองเออว่าไงจ๊ะ
ป้าเอาหนังสือนี้ไปแล้วกันเอาไว้อ่านสนุกสนุก
เอาไว้อ่านสนุกสนุกหนังสืออะไรเหรอ
เวทมนต์ต้องห้ามพันปี
แค่ชื่อเรื่องก็ไม่น่าจะสนุกแล้ว
เอาไปเถอะหรือจะเอากระสุน
ตำรวจ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออเอาก็เอาดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
นานแหละมันต้องอย่างนั้นฉันเข้าบ้านก่อนนะป้า
เวทมนต์ต้องห้าม